ช่องวันเปิดละครใหม่ ดั่งธรณี ช่องวันเดินหน้าเปิดละครใหม่เตรียมโกยเรตติ้งกันอีกแล้วนะคะทุกคน นำทีมโดยคู่จิ้น ไผ่พงศธรและต่ายอรทัย fitting กันเป็นที่เรียบร้อย หลายคนก็รอดูกันอยู่นะคะทุกคนสำหรับละครดั่งธรณี เจ้าชายในฝันกับหนุ่มชาวดิน ใครจะเป็นเจ้าชายในชีวิตจริง พบการประชันบทบาทของนิววงศกร ไผ่พงศธร ต่ายอรทัย กัปตันภูทะเนศ น้ำฝนสวงสุดา แล้วก็ยังมีนักแสดงรุ่นเล็กอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เบลนิพาดา เตียวหุยเพชรปัชญา ทีมคุณากร ฟิล์มฉัตรดาว และการทัศนะ แล้วก็ยังมีนักแสดงแล้วก็นักร้องอีกมากมายเลยนะคะทุกคน แค่รายชื่อนักแสดงนำก็จัดเต็มขนาดนี้แล้วนะคะทุกคน ถ้าละครออนเนี่ย ความสนุกจะจัดเต็มขนาดไหนก็มารอติดตามได้ที่หน้าจอช่องวัน คลิปนี้ก็มาอัปเดตผลงานใหม่ของช่องวัน หลังจากนี้ถ้ามีผลงานใหม่อะไรที่น่าสนใจก็จะมาทำคลิปแบบนี้แน่นอนนะคะทุกคน ซึ่งคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย